นี่แต่งตัวอะไรมาเนี่ย ก้มหน้าดูตัวเองบ้างไหม สภาพแม่งดูไม่ได้เลยว่ะ โอ้โห แฟนพี่นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ สงสัยได้ลูกคนรวยดี
อยู่กับผู้ชายที่ไม่มีปัญญาดูแลเราทำให้เรามีความสุขได้อะ เราก็ต้องอิจฉาคนอื่นเป็นเรื่องธรรมดา สามีเธอสุขภาพร่างกายไม่ดีหรือเปล่า
ผมแข็งแรงดี
แข็งแรงดีแล้วทำไมไม่ช่วยเมียทำงานบ้าน เงินทองอะฉันให้ เอาไปบำรุงสมอง ปรับตรรกะป่วยๆในสมองเธอหน่อย
มิน
ค่ะพี่
นี่แต่งตัวอะไรมาเนี่ย ก้มหน้าดูตัวเองบ้างไหม สภาพแม่งดูไม่ได้เลยว่ะ
หนูไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเลยพี่ เลยไม่มีเครื่องสำอางไว้แต่งหน้า
หน้าโคตรจืดเลย YouTube ก็มีไม่หัดดูบ้างวะ ขี้เหร่ชะมัด
ก็หนูไม่มีเวลาดูเลย วันๆก้มหน้าก้มตาทำแต่งานบ้านอ่ะพี่
พาไปไหนก็น่าอายเลยว่ะ นี่ถ้าพี่เต๋อไม่บอกให้พามาด้วยอ่ะ ก็อย่าหวังว่าจะได้ไปไหนด้วยกันหรอก
งั้น ไว้หนูจะไปฝึกแต่งหน้านะคะ
เออ แล้ววันนี้ แม่โอนเงินมาให้เท่าไหร่
สองพันค่ะ นี่มันอะไรกันคะพี่เอก
เดี๋ยวช่วยเก็บ
แต่นี่มันเป็นเงินที่แม่ให้หนูไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆนะ
ซื้อทำไม เธอไม่มีเสื้อใส่เหรอ
แต่ว่านี่มันเก่าแล้วนะคะพี่เอก
ไว้ไปขอแม่เพิ่มแล้วกันนะ วันนี้พี่ต้องเอาเงินไปเลี้ยงเพื่อนอะ
แต่ว่า
แต่อะไร ผูกเชือกรองเท้าหน่อยดิ เร็ว
ทราย
ค่ะ
พี่มาแล้ว โทษทีนะเข้าห้องน้ำนานไปหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะพี่
ไปกันเถอะเพื่อนพี่น่าจะมาถึงแล้ว
โอเคค่ะปะ
ไม่ต้องมาตักให้ผม วันนี้นะอย่าให้ผมขายที่หน้าล่ะ ทำตัวดีๆหน่อยเข้าใจไหม
ค่ะ
พี่เต๋อทางนี้ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีสวัสดี โอ้ ไม่ได้เจอกันนานเลย ขอแนะนำให้รู้จักก่อน นี่ภรรยาผมชื่อทรายทราย นี่เอกเพื่อนตอนเรียนมหาลัย ส่วนนี่ภรรยาของเอกชื่อมิ้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห แฟนพี่นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ทั้งเนื้อทั้งตัวใช้แต่ของแบรนด์เนม น่าจะรวยน่าดูนะ สงสัยได้ลูกคนรวยดี
ไม่ใช่อย่างที่คิด
เห็นใช้แต่ของแบรนด์เนมแบบนี้ ผมถามหน่อยสิพี่ เงินของครอบครัว ใครเป็นคนเก็บ
แฟนพี่เป็นคนดูแลเอง
ว่าละ เดาไม่เคยผิด
ก็อย่างที่ว่าแหละเอก ผู้ชายอย่างเราอ่ะมีหน้าที่หาเงิน ส่วนผู้หญิงก็มีหน้าที่ใช้เงิน
ดูท่าแล้ว น่าจะบริหารเงินไม่เก่งละสิ สงสัยใช้เงินไปกับของแบรนด์เนมไปจนหมด <laughs> ดูอย่างบ้านผมสิพี่ เงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะ ผมเป็นคนเก็บ แฟนผมอยากได้อะไรอ่ะ มันก็ต้องมาขอผม ขนาดจะกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อกับแม่นะ ยังต้องมาขอเงินกับผมอยู่เลย อีกอย่างนะ ทั้งเนื้อทั้งตัวของแฟนผมเนี่ย ไม่มีของชิ้นไหนเลยนะ ที่ราคาเกินห้าร้อยอ่ะ พี่เอาเงินให้แฟนพี่เก็บแบบนี้ พี่ยังหลงเหลือความเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหม
อานาเอกใครดูแลใครเก็บมันก็เหมือนกันแหละ
ดูมือของแฟนพี่ดิ ทั้งขาวทั้งเนียนแบบนี้ สงสัยไม่เคยทำงานบ้าน
อ๋อ ปกติแฟนพี่เขาจะดูแลเด็ก ไม่ค่อยมีเวลา งานบ้านส่วนมากจะเป็นพี่ทำ
ก็แค่ดูแลลูกเลี้ยงลูกเปลี่ยนแพมเพิร์สหน่อย ไม่น่าจะยุ่งอะไรขนาดนั้นนะ งานบ้านเหรอ มันก็สมควรเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอที่ต้องทำอ่ะ ให้ผู้ชายอย่างเราไปทำงานบ้านเนี่ยนะ ยังเป็นผู้ชายอยู่เหรอพี่ ดูอย่างเมียผมนี่ดิ ทั้งดูแลลูกไปรับลูกส่งลูกทำกับคงกับข้าว บางทีหลอดไฟเสียมันยังเปลี่ยนเองเลย <laughs> ผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ เป็นผู้หญิงอ่ะ ก็หัดทำตัวเป็นผู้หญิงอะดิ
นี่เมียแก ก็เก่งไม่เบาเลยนะ
นั่นน่ะสิ เก่งจริงๆค่ะ มิ้น ฉันขอถามเธอสักสามคำถามสิ จะได้ไหม
มิน ทรายอยากเรียนรู้จากเธออะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ถามสิ
มิ้น เธอมีงานประจำไหม
มีค่ะ
อืม น่าแปลกเนาะ มีงานประจำ แต่ยังต้องทำงานบ้านอีก ไหนจะต้องดูแลครอบครัว ถ้าหน้าที่นี้เป็นสิ่งที่ผู้หญิงต้องทำ งั้นการหาเงินเลี้ยงครอบครัว ก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้ชายสิ ทำไมมิ้นยังต้องออกไปทำงานนอกบ้านอีกล่ะ คำถามต่อไปนะมิ้น มิ้นอิจฉาฉันบ้างไหม
ฉาคุณไซมากเลยค่ะ เป็นแม่บ้านเหมือนกัน แต่คุณดูสง่าและก็ดูดีมากเลยนะคะ
อืม ที่ฉันสวยและดูดีขนาดเนี้ย เป็นเพราะฉันได้สามีที่ดีต่างหาก ก่อนหน้าเนี้ย ฉันใช้ครีมกระปุกละ สองถึงสามร้อย กระเป๋าที่ใช้ก็ธรรมดามากๆ แต่ตั้งแต่ที่ฉันได้รู้จักเต๋ออะ ฉันก็ได้ใช้ของที่ดีขึ้น ได้ใช้สกินแคร์เคาน์เตอร์แบรนด์ ได้ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น จากที่ใช้แต่กระเป๋าธรรมดา ก็ได้มีโอกาสมาลองใช้กระเป๋าแบรนด์เนม ตั้งแต่ฉันแต่งงานกับสามีฉันน่ะ ฉันก็ไม่เคยไปอิจฉาใครเขาเลย เพราะฉะนั้นน่ะมิ้น การเลือกสามีที่ดีอ่ะมันสำคัญมากๆ สามีที่ดีที่รักเราอ่ะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้เรามีความสุขมากที่สุด อยู่กับผู้ชายที่ไม่มีปัญญาดูแลเราทำให้เรามีความสุขได้อ่ะ เราก็ต้องอิจฉาคนอื่นเป็นเรื่องธรรมดา
นี่เธอ
ข้อสามนะมิ้น สามีเธอสุขภาพร่างกายไม่ดีหรือเปล่า
ผมแข็งแรงดี
แข็งแรงดีแล้วทำไมไม่ช่วยเมียทำงานบ้าน ทำไมไม่สนใจเรื่องครอบครัว ฉันเห็นเธอก็ไม่ได้พิการอะไรนี่ สุขภาพปกติทุกอย่าง อ๋อ หรือว่า ตรงนี้ต่างหากที่ไม่ปกติ
ทราย
คนอย่างคุณเนี่ยก็เอาแต่พึ่งพาเมียตัวเอง เอาเงินที่เมียตัวเองใช้อย่างยากลำบาก มาโอ้อวดเชิดหน้าชูตา แต่งตัวดูดี แต่เมียตัวเองเนี่ยให้ใส่แต่เสื้อผ้าเก่าๆ ดูโทรศัพท์ของเมียเธอสิ หน้าจอแตกซะขนาดนี้ เนี่ยเหรอคือสิ่งที่เธอเรียกว่าศักดิ์ศรี
หุบปากไปเลยนะ ไม่โกงไม่กินมันละ ตอนแรกอ่ะกะจะย้อนวันวานกันสักหน่อย แต่ตอนนี้น่าจะไม่สนุกละ เดี๋ยวมื้อนี้อ่ะผมเลี้ยงเอง น้องเช็คบิล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเอาเงินเมียมาเลี้ยงพวกฉัน เอาเงินเนี้ยไปให้เมียเธอซื้อของดีๆใช้บ้าง เธอไม่รักเมียเธอไม่สงสารเมียเธอฉันไม่ว่าอะไร แต่เขาเป็นคนมีพ่อมีแม่ เธอไม่รักเขาไม่อยากดูแลเขาก็ปล่อยให้เขาไปเจอคนดีๆซะ แล้วก็นะ ถ้าไม่มีเงินอ่ะก็ไม่ต้องมาอวดรวยแถวนี้เดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันกับสามีฉันเลี้ยงเอง พี่เต๋อคะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ แล้วแต่ทรายเลยครับ
ค่ะ มิ้นมิ้นเห็นหรือยังผู้ชายที่ดีอ่ะต้องเป็นเหมือนพี่เต๋อเขานะ ส่วนอาหารมื้อนี้ คงไม่แพงไปกว่านี้หรอกนะ เงินทอนอ่ะฉันให้ เอาไปบำรุงสมอง ปรับตรรกะป่วยๆในสมองเธอหน่อย ไปกันค่ะพี่เต๋อ
หนูว่าที่พี่ไซเขาพูดมาทั้งสามข้อมันก็ถูกนะคะ
หมายความว่าไงฮะ
มีแฟนไม่ได้เรื่องไม่พอยังมาเอาเปรียบกันอีก ไม่เคยทำให้หนูมีความสุขเลยสักครั้ง หนูว่า ชีวิตหนูคงไปได้ไกลกว่านี้ถ้าไม่มีพี่
หมายความว่าไงมิน
เราเลิกกันเถอะพี่เอก หนูไม่อยากทนอยู่ในสภาพแบบนี้แล้ว แล้วเงินที่พี่ยืมหนูไว้ พี่ก็เอาคืนให้หนูด้วยนะ
มิน มิน มิน